สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาสร้างนะคะเขาวงกตนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่เรานำไปใช้เล่นนะคะ ภายในหนึ่งนาทีค่ะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ไปใช้งานได้ฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Pdf นะคะ หรือว่าเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ซึ่งเราสามารถสร้างได้ในเว็บไซต์ของ Maze Generator นะคะ .net นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยนะคะ ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ Maze Generator นะคะ ลงไปที่ช่อง ยู อาร์ แอล หรือว่าช่องค้นหาใน Google ก็ได้นะคะ ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกที่ปุ่ม Enter ค่ะ ก็จะได้เว็บไซต์ Maze Generator นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการสร้างเขาวงกตนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เมซเจเนเรเตอร์ ดอท เน็ต นะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ Maze Generator นะคะ ซึ่งหน้าตาก็ไม่ค่อยที่จะสวยงามเท่าไหร่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในช่องแรกนะคะ Shape นะคะ ด้านบนนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกรูปร่างได้ค่ะ อันแรกนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราอ่าลองคลิกที่ Generate ดูนะคะ ก็จะได้รูปเขาวงกตเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดสไตล์นะคะ ความกว้างความสูงนะคะ เส้นต่างๆได้ตามนี้นะคะ แต่ในที่นี้นะคะจะไม่กำหนดอะไรนะคะอ่ะอันต่อมานะคะ เราสามารถที่จะสร้างเป็นวงกลมได้ค่ะ เมื่อคลิกที่วงกลมแล้วนะคะ เราก็คลิกที่ generate ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบวงกลมนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะคะอะลองเข้าไปตั้งค่าได้เลยค่ะอะต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบรูปสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เข้าไปตั้งค่าได้เหมือนกันค่ะอะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อย่าลืมคลิกที่ generate new ด้วยนะคะอะก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ สมมติว่าเราได้รูปแบบตามที่เราพอใจแล้วเนี่ย สมมติเราจะเอาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็คลิกที่สี่เหลี่ยม อ่า เดี๋ยวเราจะต้องค่าเป็น อ่ากว้าง สามสิบ นะคะ สูงนะคะ ยี่สิบ นะคะ เสร็จแล้ว อ่า ก็จะลองคลิกที่ generate new นะคะ อ่าก็จะได้รูปเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้านะคะ กว้าง สามสิบ นะคะ สูง ยี่สิบ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ solution ตรงนี้ก็คือเป็นการแสดงนะคะ อ่า อันนี้คือเฉลยนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็คือ add line นี้นะคะ ก็คือเอาเส้นขอบไหมนะคะ เมื่อกี้เราคลิกที่ตรงนี้นะคะ เส้นขอบตรงนี้จะไม่มีนะคะ ในที่นี้จะเอาเส้นขอบก่อนค่ะ แล้วยังไม่เอาเฉลยนะคะ เมื่อเราตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยนะคะ ตามที่เราพึงพอใจแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะคะ โดยคลิกที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นขนาดดาวน์โหลดเป็นแบบ Pdf นะคะ ขนาด เอ สี่ เอ สาม เอ สอง เป็นขนาดซองจดหมายนะคะ พวกนี้นะคะ สามารถตั้งค่าได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถดาวน์โหลดนะคะ เป็นรูปภาพก็ได้นะคะ เป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะลองดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Pdf นะคะ ขนาด เอ สี่ ค่ะ ก็คลิกที่ Pdf นะคะ วงเล็บ เอ สี่ ไซส์นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ไฟล์ของเราก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนเราลองเปิดดูนะคะ ก็จะได้เป็นเกมเขาวงกตมาค่ะ ขนาด สามสิบคูณยี่สิบ นะคะ แล้วก็มีเฉลยมาให้เราด้วยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรากลับไปที่เว็บไซต์ใหม่นะคะ เราจะลองดาวน์โหลดเป็นไฟล์รูปภาพกันดูนะคะ เป็น ดอท พี เอ็น จี ค่ะ คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ มาแล้วนะคะ ลองเปิดดูค่ะ ก็จะได้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ เป็นไฟล์รูปภาพนั่นเอง สามารถที่จะนำไปใช้ทำสื่อประกอบการสอนนะคะ หรือว่าทำเล่นเองก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการสร้างเกมเขาวงกตกันค่ะ แล้วพบกับคลิปดีๆแบบนี้ได้อีกในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ